เอาไปส่งต่อแบบให้ให้เลยแบบราคาดีเลย เยอะมากใส่ไม่ทันตอนนี้ก็ยังใส่ไม่ทันแล้วมันมีคอลเลคชันใหม่มาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ เอฟ ของอะไรเลยเพราะว่า เพียงต้อง เก็บตังค์ มีหลายอย่างรออยู่นะคะ จะ สร้าง ห้องประชุมต่อยอดแล้วก็ช่วงนี้ก็น้องๆซ้อมเดี๋ยวจะเข้าบ้านพักอีกก็ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามทางทางช่องทางที่ติดตามเขาแล้วกันนะทีนี้เอ่อเดี๋ยวเขาอาจจะมาชี้แจงอีกทีว่าเฮ้ยมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากติดตามด้วยฝากติดตามทีมพี่แอนด้วยแล้วกันนะนี่ก็สมาชิกครบแล้วทั้งสี่ทีม เดี๋ยวมันก็จะมีรอบคัดเลือก มีรอบคัดเลือกมีรอบต่างๆฝากติดตามด้วยนะคะ คนจะแวะ อ๋อ แวะที่ไหนคะสารคามเหรอคะ สัดส่วนพี่แอนสามสิบสอง สามสิบสอง ยี่สิบห้า เลย ซื้อต่างหากก็ได้ค่ะถ้าทักมาก่อนอาจจะได้ก่อน แต่ว่ารอรอรอก่อนนะอันนี้แอนบอกไว้ก่อนค่ะ คู่กอมมาขึ้นน่ะ นักดนตรีลูก ปีนี้ทีมสีเหลืองได้แน่นอนโอ้ ไม่ว่าจะทีมไหนเอาง่ายๆเลยไม่ว่าจะทีมไหนก็ก็ดีใจดีใจกับน้องๆที่เข้ามาสมัครหมอลำไอดอล ปีนี้มีแต่คนเก่งๆค่ะ คิดถึงอรดีแบนได้ เออเออเออ
อาจารย์บอก
อะไรไม่รู้ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ พี่แอนเอา ไปวัดใหม่อะทำไมมันได้ร้อยหกสิบสองส่วนสูงอะเตี้ยลงติ ตอนนั้นวัดอีหลีเด้ร้อยหกสิบแปดวัดอีหลีวัดเองวัดเองกับมือเลยแหละก็เขียนวัดสองรอบพร้อม แต่หลายปีที่ผ่านมาแล้วแหละ ยังติดตามหนูตลอด แต่ตอนนี้รักหลาน อ๋อพี่อรวรรณ เจ๊ต้อเอวหวาน รายงานตัว สวัสดีค่ะสิบห้าใช่บิ๊กแอปเปิลหนองคายอยากได้เสื้อแอนออเดอร์เมื่อคืนลืมเอาไปแจกเลย เออยิ่งเยอะใช่ไหม เสริมจ้า เอล เอส สะโพก เอ็ม ใช่ นี่แหละมันลำบากมากก็เลยเป็นคนชอบใส่เด็ก ลำบากในการเลือกกางเกงกับเสื้อ พี่สูงร้อยหกสิบถูก คือล่าสุดอะแอนจะเล่าอะไรให้ฟัง คือแอนอะไปทำพาสปอร์ตเพราะว่าแอนเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหม แอนก็เลยต้องไปถ่ายรูปถ่ายถ่ายบัตรประชาชนใหม่ทีนี้ ตอนไปถ่ายประชาชนน่ะ มันก็เป็นหนึ่งหกสองนั่นแหละ โอ้ย มันมาเป็นหนึ่งหกสองมันจะเป็นในขีดศูนย์ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์ยังสิเป็นว่าบัตรประชาชน มาที่นี่ก็เลยไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนพาสปอร์ต ไปเปลี่ยนพาสปอร์ตแล้ว เขาก็เลยถามว่าพี่แอนสูงเท่าไหร่ ก็ร้อยหกสิบแปดแอนก็บอกว่าร้อยหกสิบแปดมาตลอด เขาก็เลยแอนไปวัดใหม่ แต่ว่าในในในรูปในรูปพาสปอร์ตอันเดิมอ่ะ พี่แอนสูงประมาณร้อยหกสิบสองนะอะไรเงี้ย ลองไปวัดใหม่ดูอีกทีไหมก็เลยไปวัด ไปวัดแล้วสรุปก็คือ ร้อยหกสิบสองสิบสามประมาณนี้แหละ จริง ๆ เกือบครูไหมมาเลยบ่รู้อ่ะกระถอดรองเท้าอยู่ มานี่ เออหกสิบสองไม่ใช่อะไร คือบอกทุกคนเสมอว่าร้อยหกสิบแปดอะไรเงี้ยเออ